ข่าวนี้ก็คือเห็นใจเหมือนกันสำหรับพี่หญิง รฐา เพราะว่าเขาบอกว่าแอบนอยนะ ถ้าสมมติเราไม่ได้ท้องอ่ะคุณผู้ชม แล้วเจอคนบอกว่ายินดีด้วยนะคะ
ทักแรงเหรอ
ทักแบบจริงๆอ่ะไม่ได้แซวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อืมเขาก็บอกว่าความมั่นใจลดฮวบอยู่เหมือนกันค่ะสำหรับขาแดนซ์อย่างพี่หญิง รฐานั่นเองนะคะ เขาบอกว่ามีหลายคนอ่ะเข้าไปแสดงความยินดี เพราะคิดว่าเขาว่าท้อง
ก็คือไปเม้น
อืมยินดีด้วยนะคะ congrats อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เธออธิบายอย่างนี้บอกว่า
ครับ
ส่วนตัวเป็นคนที่มีหน้าท้องอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติอืมมันเป็นเหมือนท้องล่างอ่ะ ผู้หญิงเขาก็มีทุกคนน่ะ
ใช่ไหมท้องล่างนี่เขาว่าเอาออกยากที่สุดเลยนะ
ใช
เพราะว่ามั่นจะเป็นส่วนที่แบบว่าสะสมไขมันของเรา คือจริงๆมันมีหลายชั้นแหละ
ถูก จริง แต่ไอ้ส่วนเนี้ย
อาจจะสามชั้นน่ะของผมอะ
เอาออกยากต้องออกกำลังกายหนักนะคะ
ยากยากต้องลีน
เธอทำให้หลาย ๆ คนเข้าใจผิดนะคะ ส่วนเรื่องมีทายาทเนี่ยก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติเธอบอกว่าถ้าภายในปี
ครับ
สอง ปีนี้ยังไม่มาเนี่ย ก็คงตัดสินใจไม่มีเลยถาวรค่ะ
สองคืนชุดว่ายน้ำสามชุดแล้วเราเหมือนมันเราไม่ได้ทะเลแบบนานมากอยากอาบแดด พอเขาเริ่มเอนกายเรา ลงไปเลย เขาก็จะอ่าอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้โป๊จนแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยเราก็เลือกรูปอะค่ะ แต่เขาจริงๆเขาก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอกคือถ้ามันมันโป๊มากจริง ๆ ที่เขารู้สึกว่าดูแล้วเขารู้สึกว่ามันอาจจะไม่พอดี อาจจะดูแบบด้วยวัยเราด้วยอายุเราอะเนาะเราก็แบบเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็แค่จะเตือนอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเขาห่วงเราอย่างเดียว เราก็ห่วงก็เหมือนกับช่วยกันดูแลแหละว่าเออแบบเออเราควรจะวางตัวยังไงควรจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยเออไม่ได้ท้อง นะคะ หลาย ๆ คนที่ไปดูคอนเสิร์ตแล้วแบบว่าโอ๊ยคอนเสิร์ตนี้พี่หญิงเต้นเบามากสงสัยกลัวเต้นเบาคือหมุนมึนมึนหัว <laughs> มึนหัวเฉยๆแต่ว่าจริงๆไม่ได้ท้องเขาเรียกว่าร่างกายเราอ่ะมันก็จะมีส่วนที่แบบแขนแขนเล็กขาเล็ก แต่ว่าหน้าท้องเราก็อาจจะแบบ พุงป่องบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าโดย genetic ละกันดีเป็นคนตัวกลมแล้วก็เป็นคนเอวใหญ่ ต่อให้ยังไงอ่ะ ถ้าเรามีพุงนิดนึงอ่ะเราก็ดูพอง ล่าสุดไปเล่นคอนเสิร์ตมา มีคนมาขอถ่ายรูป จับพุงอู้ยดีใจด้วยนะคะ หนูก็ไม่ได้ท้องนะคะ